ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นักเรียนชั้นม .สี่ ทับหนึ่งนะคะ เราก็จะมาเจอกันในวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ เริ่มจากวันนี้เราจะมาเฉลยการบ้านที่คุณครูให้ทำไปเมื่อวานเนาะ แบบฝึกหัดที่เราทำไปเกี่ยวกับเซตที่เท่ากัน แล้วก็เซตที่เทียบเท่ากัน เรามาดูก่อนข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งนะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์ก็คือ เครื่องหมายเท่ากับแสดงว่ามันคือเซตที่เท่ากัน การที่เซตจะเท่ากัน ก็คือต้องมีสมาชิกเหมือนกันทุกตัว เซตที่เท่ากันนะ เซตที่เท่ากัน สมาชิกต้องเหมือนกันทุกตัวเลย สมาชิกเหมือนกันทุกตัวค่ะ เช็คก่อน อันนี้มีหนึ่ง อันนี้ก็มีหนึ่ง อ่ะ อันนี้มีสอง มีสอง สองตัวให้เรานับเป็นแค่หนึ่งตัวนะคะ ก็คืออ่ะมีสอง อันนี้ก็มี แล้วก็สาม แล้วก็มีสาม อ่ะแสดงว่าข้อนี้ เป็นเซตที่เท่ากัน ก็คือ ถูกต้อง อ่ะทีนี้ต่อไปข้อสอง อ่ะข้อสอง เครื่องหมายเท่ากับ แสดงว่าเขาต้องให้เราเช็คว่า เซตสองเซตเนี้ยมันเท่ากันหรือเปล่า เช็คสมาชิกค่ะ อันนี้คือเซตว่างนะ สัญลักษณ์นี้คือเซตว่าง ตัวนี้ก็คือสัญลักษณ์ของเซตว่าง แสดงว่าเหมือนกันแค่เขียนต่างกันเฉยๆ แต่ความหมายเดียวกัน มาดูตัวนี้ค่ะ อันนี้คือหนึ่ง สอง อันนี้คือสอง หนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกัน เพราะว่าเราสามารถสลับตำแหน่งของสมาชิกในเซตได้ ข้อนี้ก็ ถูกต้อง อ่า มาดู เครื่องหมายนี้ เดี๋ยวครูเขียนสัญลักษณ์เครื่องหมายก่อนว่าเซตที่เท่ากันก็คือจะใช้สัญลักษณ์ก็คือตัวนี้นะคะ เท่ากับ ต่อมาสัญลักษณ์ตัวนี้คือ เซตที่เทียบเท่ากัน เซตที่เทียบเท่ากัน เซตที่เทียบเท่ากันเนี้ย ก็คือจะมีจำนวนนะคะจำนวนสมาชิกเท่ากันนั่นเอง แค่จำนวนเท่านั้นไม่ต้องเหมือนกันจำนวนสมาชิก เท่ากัน มาดูค่ะ อันเนี้ยเซตเนี้ยมีสมาชิกอยู่อ่ะหนึ่งตัว สองตัว มีสองตัวนะ มีสอง แต่ว่าอันนี้มีหนึ่ง สอง สาม มีสาม จำนวนสมาชิกไม่เท่ากันแสดงว่าข้อนี้ก็คือผิด ต่อมามาดูตัวนี้ค่ะ อันเนี้ยมีสมาชิกอยู่หนึ่งตัว แต่นี่คือเซตว่าง เซตว่างคือมีสมาชิก สมาชิกอยู่ศูนย์ อันนี้หนึ่งไม่เท่ากัน ไม่เทียบเท่า อ่ะ ไม่เทียบเท่า ดังนั้นข้อนี้ก็คือผิด อ่ะ มาดูข้อห้า เซตที่เท่ากัน จะเทียบเท่ากันเสมอ เซตที่เท่ากันจะเทียบเท่ากันเสมอเป็นยังไง คำว่าเท่ากันเนี่ยก็คือมีสมาชิกเหมือนกันทุกตัวใช่ไหมคะ ดังนั้นจำนวนสมาชิกก็ต้องเท่ากัน ดังนั้นก็จะเทียบเท่ากันเสมอด้วย ก็เลยถูกต้อง มาดูข้อหก เซตที่เทียบเท่ากัน เทียบเท่านะ จะเท่ากันเสมอ มาดูข้อที่เทียบเท่ากัน ก็คืออย่างเช่น ต้องมีจำนวนสมาชิกเท่ากันเนาะ ให้นักเรียนดูตัวนี้ตัวอย่าง ตัวนี้คือเซตที่เทียบเท่ากันนะ เพราะว่ามีจำนวนสมาชิกเหมือนกันก็คือหนึ่งตัว แต่มันเท่ากันไหม ไม่เท่าค่ะ เพราะว่าสมาชิกไม่เหมือนกัน เนี่ยไม่เท่า ดังนั้นข้อนี้ก็เลยผิด อ่า ทีนี้มาเริ่มที่เนื้อหาของวันนี้ก็คือสับเซต นักเรียนอ่ะคำว่าสับเนาะ สับเซตมันก็ต้องแบบ สับเหมือนเราอ่ะเราคิดถึงการสับเลย สับมันก็ต้องสับสับเป็นชิ้นเล็กๆ ดังนั้นสับเซตก็คือเซตย่อย เซตย่อยของเซตใหญ่นั่นเอง เป็นเซตย่อยนะ เซตย่อยของเซตใหญ่ เพราะว่าเราสับมันแล้วไง อ่า เพราะเราสับมันไปละ ทีนี้หนูดูค่ะ การที่เราจะบอกว่า A เนี่ยเป็นสับเซตของ B เนี่ย เราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ตัวนี้เลย ตัวนี้นะ เขียนเวลาเขียนเขียนแบบนี้ค่ะ มาอย่างนี้ ก็คือสมา มันจะหมายความว่าสมาชิกทุกตัวของ A เนี่ย เป็นสมาชิกของ B เช่นตัวนี้ค่ะ อ่ะ ให้นักเรียน อ่ะ ดูเซตไว้ก่อน อ่ะ ตัวนี้ตัดเซตไปหมด สมาชิกคือตัวข้างในเนี่ย อ่ะ หนึ่ง สอง อันนี้ก็มี หนึ่ง สอง เนี่ย จะเห็นว่าในเซต A อ่ะ สมาชิกของมันเนี่ยก็จะเป็นสมาชิกของ B ด้วยเช่นกัน อันนี้ก็เลยเป็นสับเซต ทีนี้ต่อมา หนึ่ง สาม ห้า มาดูก่อน อ่ะ เซตก็ตัดเซตไปก่อน อันนี้ก็ตัดไว้ก่อน แล้วก็ หนึ่ง อ่ะ หนึ่ง อันนี้ก็มี สาม ตัวนี้ก็มี ห้า ตัวนี้ก็มี จะได้ว่าเซตเนี่ยก็เป็นสับเซตของเซตใหญ่เหมือนกัน ก็คือเซตย่อยของเซตใหญ่ อ่ะ สมาชิกดูเฉพาะสมาชิกนะคะ เอาเซตออกก่อน ที่ครูติ๊กไว้คือให้เราเห็นชัดเจน อ่ะ ห้า ห้าก็อยู่ในนี้ อ่ะ เป็น เป็น ต่อมา หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นค่ะ ถึงมันจะเหมือนกันหมด มันก็เป็น เพราะว่ามันก็ยังอยู่ในเนี้ย ทีนี้ตัวนี้ x เป็นสมาชิกของ n n คืออะไร n คือจำนวนนับ จำนวนนับ ก็คือตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆ โดยที่ x นอ อ่า มากกว่าหรือเท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับ สี่ แสดงว่าไล่ตั้งแต่ไหนไปคะ ไล่ไปเลย สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆอ่ะ หาเซตตัวนี้ ไล่ไปเลย อ่า แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น x เป็นสมาชิกของจำนวนนับเหมือนกัน ก็ตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ แต่ว่าเนี่ย x มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่าสมาชิกที่อยู่ฝั่งนี้นะคะ เซตเนี้ยตั้งแต่ สี่ ห้า หก ก็ยังอยู่ในเนี้ยไปเรื่อยๆเนี่ย สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆเหมือนกัน ดังนั้นก็เป็นสับเซตเนี่ยตัวเนี้ยฝั่ง ฝั่งทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นเซตที่เล็กกว่าขวามือหรือว่าอาจจะเท่ากันเหมือนกับข้อนี้ก็ได้ ก็ยังเป็นถือว่าเป็นสับเซต ทีนี้ต่อไปตัวนี้ค่ะ i บวกคืออะไร i บวกก็คือจำนวนเต็มบวก เต็มบวก เต็มบวกมีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆเลย แล้ว R ก็คือ real number real number ก็คือจำนวนจริง ซึ่งจำนวนจริงเนี่ยเป็นได้หลากหลาย เป็นจำนวนที่กว้างมาก อาจจะเป็น เป็นหนึ่งก็ได้ เป็นสองก็ได้ เป็นสามก็ได้ เป็นสี่ก็ได้ หรืออาจจะเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง สองจุดสอง อ่ะ เยอะมาก เยอะมาก เยอะจริงๆ เราจะเห็นว่าตัวเนี้ยก็คือย่อย อันนี้ก็คือแบบ อ่ะ ใหญ่ อันนี้ก็เยอะมากนะ เยอะไปอีก อันนี้ก็คือเซตที่ใหญ่กว่า ตัวนี้ก็เลยเป็น เป็นสับเซตนะ ทีนี้มาดูตัวที่ไม่เป็นสับเซตค่ะ ถ้าไม่เป็นสับเซต เราใช้สัญลักษณ์เขียนก่อน สับเซตก่อน แล้วก็ขีด ขีดทับแบบเฉียงเฉียง ทำไมไม่เป็น อ่ะ พิจารณาเซตตัวนี้ เซตตัวนี้แล้วก็เซตตัวนี้เนาะ เราจะเห็นว่าอะไรเอ่ยไม่เป็น นี่ไงคะ ศูนย์ค่ะ ไม่มีศูนย์อยู่ในนี้ ดังนั้นพอมันมีสักสมาชิกสักตัวหนึ่งเนี่ยที่ไม่อยู่ในเซตใหญ่ก็คือถือว่าไม่เป็นสับเซตแล้วนะ มาดูตัวนี้ค่ะ i จำนวนเต็ม ซึ่งเต็มเนี้ยมีทั้งลบศูนย์แล้วก็บวก แต่ว่าอันนี้มีแค่ จำนวนเต็มบวกเนี่ยตัวนี้ใหญ่กว่าค่ะ ใหญ่ ตัวนี้เล็กเล็กกว่า มีแค่อันเดียวก็คือบวก ดังนั้นก็คือ ใหญ่ก็คงจะไม่เป็นย่อยของเล็กอยู่แล้ว ดังนั้นก็คือไม่เป็นสับเซต ต่อมาข้อนี้ เซตของ x โดยที่ x ยกกำลังสองเท่ากับสี่อ่ะเราก็มาดูก่อน x ยกกำลังสองเท่ากับสี่มีอะไรบ้าง อะไรที่ยกกำลังสองแล้วเท่ากับสี่คะ อะไรที่คูณกันสองตัวแล้วเท่ากับสี่อ่ะหนึ่งละสอง แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆกันก็คือลบสองเพราะว่าลบสองยกกำลังสองเนี่ยได้สี่ลบคูณลบเนี่ยเป็นบวก ไม่เป็นสับเซตเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้ค่ะ ไม่มีลบสองอยู่ในเซตนี้เลย ดังนั้นตัวนี้ก็เลยไม่เป็นสับเซตนั่นเอง อ่า แล้วก็เขาบอกว่าสังเกตว่าทุกเซตเนี่ยจะเป็นสับเซตของตัวมันเองเสมอ ทุกเซตเลยนะ จะเป็นสับเซตของตัวมันเองเสมอ ก็คือตัวนี้เหมือนตัวอย่างตรงนี้ค่ะที่ครูดอกจันไว้ เนี่ย เห็นไหมมันเป็นเซตของ มันเป็นสับเซตของตัวมันเอง แล้วเขาก็ยังกำหนดให้ว่าเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตนะคะ อันนี้คือสำคัญ หนึ่งละก็คือตัวมันเอง สองก็คือเซตว่างเลยเป็นสับเซตของทุกเซตเลย มาดู เห็นไหมคะ เซตว่างเนี่ยเป็นสับเซตของเซตนี้ เป็นสับเซตของเซตนี้ เป็นสับเซตอ่ะเป็นของทุกเซต ต้องจำไว้ว่าเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซต สับเซตก็คือเซตย่อย เซตย่อยของเซตใหญ่นั่นเอง อ่า มาดูต่อ อ่า ก็จะมีบางครั้งเราก็จะได้ยินคำว่าสับเซตแท้จากโจทย์บางข้อ ซึ่งถ้าเราเจอแบบนี้ให้เราเข้าใจว่าสับเซตแท้เนี่ยหมายถึงสับเซตที่เล็กกว่าเซตเก่าหรือว่าเซตใหญ่นั่นเอง ถ้าสมมติ A เป็นตัวนี้นะคะ สับเซตแท้ของ A จะได้แก่เซตว่าง เพราะว่าเซตว่างเนี่ยเป็นสับเซตของทุกเซต เซตย่อยเราสามารถสับอ่ะสับหนึ่งอ่ะได้หนึ่งตัวได้สองตัวแล้วก็มีตัวเนี้ยที่เป็นตัวมันเอง แต่ว่าไอตัวมันเองเนี่ยไม่ใช่สับเซตแท้ ดังนั้นสับเซตแท้จะต้องเป็นสับเซตที่เล็กกว่าเซตเก่าเสมอ หรือจะพูดง่ายๆ สับเซตแท้คือสับเซตที่ไม่ใช่ตัวมันเองนั่นเองนะคะ อ่าทีนี้ก็บางทีก็จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้มา เพื่อบอกว่าเป็นสับเซตของของ B อ่ะเนี่ยตัวนี้นะคะ อาจจะเจอบ้างแต่ให้เราเข้าใจว่ามันมันแทนสับเซต แล้วก็ตัวนี้ก็คืออ่าถ้าเป็นสัญลักษณ์นี้ก็จะเป็นสับเซตแท้ของอ่ะเป็นสับเซตแท้ ตัวนี้เนาะเป็นสับเซตอ่ะเพราะว่ามันมีหนึ่งอยู่อ่ะเป็นสับเซตโอเค ตัวนี้ค่ะ ก็มี เนี่ยเห็นไหมก็ได้ก็มีเหมือนกันก็อาจจะเขียน แต่ว่าตัวนี้อ่ะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ตัวนี้ต้องเป็นอะไรอ่ะ อ่ะ เป็นสับเซตนะคะเป็นสับเซต ตัวนี้ไม่ใช่ต้องเขียนเป็นตัวนี้แทน เพราะว่ามันเป็นสับเซต อ่า แล้วก็ สามารถใช้สัญลักษณ์ตัวนี้แล้วก็สัญลักษณ์ตัวนี้ได้เนี่ยเห็นไหม ตัวนี้กับตัวนี้ได้โอเคแก้ไขให้ถูกต้องนะคะมีพิมพ์ผิดนะคะ อ่าทีนี้ในกรณีที่ A กับ B เนี่ยเป็นเซตของ ของเซตเนี่ยการพิจารณาว่า A เป็นสับเซตของ B หรือไม่จะยุ่งยาก หมายความว่ายังไงเนี่ยตัวนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเลยเนี่ยมีทั้งเซตเนี่ยโหเนี่ย มันมีเยอะมันมีเซตซ้อนเซตนั่นเอง การจะดูว่ามันเป็นหรือไม่ ให้เราจำไว้เสมอว่า ให้หนูแยกเซตมาก่อน อ่ะแยกเซตแยกเซตตัวนี้เนาะ เนี่ยแยกดีๆพอเราดึงเซตไว้แล้ว อ่ะดึงเซตไว้ให้เราพิจารณาแค่อ่ะตัวนี้มันบังเดี๋ยว ครูขอ ลบก่อน อ่าตัวนี้มันบังนิดนึง อ่ะก็คือให้ดูเซตตรงนี้ก่อน แยกออกมาก่อน แล้วพิจารณาแค่สมาชิกข้างในค่ะ มีหนึ่งเหมือนกันไหมอ่ะมีหนึ่งเหมือนกัน มีหนึ่งเหมือนกันคือตัวนี้อ่ะมีโอเคอยู่นะ ตัวเนี้ยอยู่ไหมอ่ะดูค่ะอยู่ค่ะ ตัวเนี้ยอยู่ไหม อยู่แสดงว่าตัวนี้นะคะเป็นสับเซตค่ะ เนี่ยเป็นสับเซตก็คือ เราแค่ดูว่ามันอยู่ข้างในหรือเปล่าโดยที่แบบแยกเซตออกมาก่อน อ่ะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เหมือนกันค่ะเขาถามว่าเป็นหรือไม่ ให้นักเรียนแยกเซตออกมาก่อนนี่คือเซตมันต้องอยู่ในเซตอีกที แล้วดูสมาชิกค่ะว่ามันเหมือนกันไหมมีไหม อันนี้อ่ะ อ่ะมีค่ะมีตัวนี้มี ตัวนี้ล่ะ หาซิ อ่ะตัวนี้หนึ่ง ไม่มีนะคะแสดงว่า เนี่ยตัวนี้เนี่ย มันไม่มีดังนั้นข้อนี้ก็คือ ไม่เป็น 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 อ่าต่อเลย อ่าทีนี้เขากลัวเราสับสนระหว่าง การเป็นสมาชิกค่ะ อ่ากลัวเราสับสน การเป็นสมาชิก ก็คือตัวนี้เนาะเป็นสมาชิก กับการเป็นสับเซต ให้เราดูก่อน ความแตกต่างเนี่ย ยังไง ถ้าเป็นสมาชิกนะคะ หนูต้องดูเลยคำว่าเป็นสมาชิก คือตัวนี้น่ะ ทั้งก้อนตัวนี้เลยเนี่ย ต้องอยู่ในนี้เลยนะ เนี่ยต้องอยู่ในนี้ ต้องเป็นตัวที่อยู่ในนี้ เลย เพราะว่ามันเป็นสมาชิก มันต้องอยู่ข้างในใช่ไหมคะ เราก็มาดูว่ามันเป็นไหม เนี่ยตัวนี้ อยู่ไหมคะ อยู่ ดังนั้นก็คือเป็นนะ เป็น เนี่ย การเป็นสมาชิกต้องอยู่ข้างในเลย อ่ะ มาดูค่ะ ดูในตัวอย่าง เราต้องดูแยกให้ออก หนึ่ง เป็นสมาชิกของเซตตัวนี้ คำว่าหนึ่งเป็นสมาชิก คือหนึ่งต้องอยู่ข้างใน อ่ะ อยู่ข้างในไหม อ่ะ อยู่ข้างในแล้ว อ่ะ อยู่ข้างใน โอเค เป็น เป็นสมาชิกตัวนี้เนาะ ต่อมาตัวนี้ค่ะ พอเป็นสับเซต สับเซต สับเซต ทั้งสองฝั่งก็ต้องเป็นเซตนะ เซต เซต แต่ว่าพิจารณาตัวอยู่ข้างใน อันนี้ก็เซต อันนี้ก็เซต เพราะว่ามันเป็นสับเซต มันก็ต้องเป็นเซตเหมือนกัน แล้วก็มาพิจารณาตัดเซตออกไปก่อน เพราะว่ามันเป็นเซตเหมือนกัน เราจะได้ดูง่าย มันมีหนึ่งกับหนึ่งเหมือนกันไหมอ่ะ มี แสดงว่าเป็นสับเซต ทีนี้หนูมาดูค่ะ อันนี้คือสัญลักษณ์การไม่เป็นสมาชิก การไม่เป็นสมาชิกอ่ะ เราต้องดู ถ้าสมาชิกต้องดูทั้ง เนี่ย ทั้งก้อนตัวนี้ ว่าตัวเนี้ยมีอยู่ในนี้ไหม ซึ่งไม่มีค่ะ เพราะไม่มีก็คือไม่เป็นสมาชิกนั่นเอง อ่ะ ตัวนี้ค่ะ เหมือนกัน การเป็นสมาชิก ดูตัวนี้ทั้งอันนี้เลย ว่าตัวเนี้ยอยู่ในเซตนี้หรือเปล่า อ่ะ อยู่ค่ะ อยู่ สมาชิกต้องอยู่ข้างใน อันนี้ก็เลยเป็นสมาชิก แล้วก็มาดูตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ เป็นสมาชิก เนี่ยดูเลยค่ะ ทั้งก้อนตัวเนี้ยต้องอยู่ในนี้นะ อยู่ไหม อยู่แค่สลับที่เฉยๆ อ่ะ อันนี้ไม่เป็นแหละ สับเซต เพราะว่าอะไร ถ้าการจะเป็นสับเซตเนี่ย มันก็ต้องเป็นเซตทั้งสองฝั่ง แต่ว่าตัวเนี้ยเนี่ย มันไม่ใช่เซต มันเป็นเลขหนึ่งอยู่ โดดโดดเดียวๆนะคะ อ่ะ ต่อมา ตัวนี้ค่ะ เป็นสับเซต อ่ะ ให้ดูเซตก่อน อ่ะ เป็นเซตเหมือนกัน เป็นเซตเหมือนกัน ต่อไปพิจารณาสมาชิกข้างใน สอง อ่ะ สองก็สอง สามก็สาม โอเค แสดงว่าเป็นสับเซต ทีนี้มาดู สมาชิก สมาชิกให้ดูทั้งก้อน ดูทั้งก้อนตัวนี้ ว่าอยู่ในนี้ไหม อยู่ค่ะ อยู่ตัวนี้ มันก็เลยเป็นสมาชิก อ่า ตัวนี้ อ่า ถือว่าเป็นอะไร ดูก่อน เกี่ยวกับสับเซต แยกเซตก่อน อันนี้ก็เป็นเซต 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 พิจารณาว่ามีสมาชิกเนี่ย สอง สาม อยู่ข้างในตัวนี้เหมือนกันไหม ซึ่งไม่มีนะคะ ดังนั้นก็เลยไม่เป็นสับเซต อันนี้สมาชิกอะดูต้องอยู่ทั้งก้อน ซึ่งเราดูแลอะไม่มีเลย ก็เลยไม่เป็นสมาชิก เซตว่างอ่ะเซตว่างคือตัวนี้เนาะ ไม่มีสมาชิกอยู่ข้างใน ดังนั้น ในนี้ไม่มีเซตว่างอยู่เลย ดังนั้นก็คือไม่เป็นสมาชิกนั่นเอง ต่อมาสับเซตค่ะ เซตว่างจำได้ไหม เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซต อืมทีนี้มาดูแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำเนี่ย แล้วก็ถ่ายลงเหมือนเดิมเลย มีอยู่อ่ะสามข้อตัวนี้ให้เราพิจารณาดูนะคะว่าเป็นยังไง ค่ะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ